โอนไปแล้วนะ
เดี๋ยว
ว่าไงอีกอ่ะ เฮ้ยน้อง นี่มันหมายความว่ายังไงอ่ะ
ก็พี่จ่ายแค่เนี้ยพี่ก็เอาไปแค่เนี้ยแหละ
เดือนเนี้ยหัวหน้าไม่ให้โบนัสเลย ทำเป็นอ้างว่าเศรษฐกิจไม่ดีความจริงอ่ะขี้เหนียว ไม่เห็นใจพนักงานแบบเราเลย
นั่นน่ะสิ คอยดูนะ เดือนนี้จะแกล้งทำงานช้าๆแล้วไปนอนตากแอร์เย็นๆกินโอที ส่วนในเรื่องงานใหม่ๆอ่ะ ก็ให้เด็กใหม่มันไปทำ
ข้าวกล่องไหมครับข้าวกล่องไหมครับทำใหม่ๆเลยนะครับอร่อยอร่อยเลยครับ
หิวอ่ะ กินข้าวกล่องกันเนาะ
จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้แค่เห็นหน้าคนขายก็หมดอารมณ์กินละ
ขอสองกล่องค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
กล่องละ40 บาท2กล่อง80 บาทครับ
เอางงอะไรลุงสแกนจ่ายไง งงอะไรเนี่ย
คือว่า ผมไม่เข้าใจอะครับ
โอนจ่ายไงลุงเลขบัญชีอะมีไหมเดี๋ยวนี้ไม่มีใครพกเงินสดกันแล้ว
อ๋ออ๋อบัญชีมีครับ นี่ครับ
เอานี่ลุง
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ลุงแม่งโคตรโง่เลยว่ะทีเนี้ยเราก็ได้ร้านประจำใหม่แล้วนะ
แบบนี้จะดีเหรอคุณลุงเขาก็น่าสงสารนะ
สิคุณคิดดูดีๆสิ ข้าวกล่องสองกล่องราคาแค่10 บาท แล้วแบบเนี้ยเดือนเดือนหนึ่งอ่ะเราจะประหยัดได้ตั้งเท่าไหร่ 2,100 บาทเชียวนะ
แฟนเขามันหล่อเท่สุดๆเลยอะคิดก็เก่งน่ารักจังเลย
สวัสดีครับ วันนี้รับเหมือนเดิมไหมครับ
ใช่เหมือนเดิมสองกล่อง
ได้ครับ
เอานี่โอนไปแล้วนะวันนี้
ครับขอบคุณครับ
เออลุง พรุ่งนี้ขอสั่งข้าวกล่อง50 กล่องสิพอดีว่าพรุ่งนี้มีงานเลี้ยงที่บริษัทอ่ะ
โอ้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ นี่ มาอุดหนุนผมทุกวันไม่พอแถมยังสั่งไปเลี้ยงเพื่อนที่ทำงานอีก ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แล้วกับข้าวลุงอร่อยขนาดนี้อ่ะจะให้ไปสั่งที่อื่นได้ไงล่ะ
ไปกันเถอะเดี๋ยวสาย
สวัสดีค่ะลุง
อ้าวสวัสดีจ้ามาแล้วเหรอลูก เนี่ยวันนี้นะลุงตื่นมาทำแต่ตี 4เลยลุงทำสุดฝีมือเลยนะรับรองอร่อยชัวร์
แล้วทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะลุง
ทั้งหมด 2,000 บาทครับ แต่ว่า พวกหนูเอา2กล่องนี้ไปทานก่อนนะ2กล่องเนี้ยลุงแถมให้ฟรี คงยังไม่ทานอะไรมาสินะ เมนูเดิมที่พวกหนูชอบเลยนะ
ขอบคุณนะคะลุงลุงใจดีจังเลย
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะเดี๋ยวสแกนให้ นี่โอนไปแล้วนะลุง
ขอบคุณมากนะครับ เนี่ยหลานลุงอ่ะกำลังจะรับปริญญาเลย เห็นแกบ่นว่าแกอยากได้ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆลุงคงมีเงินพอที่จะซื้อให้แกแล้วล่ะ แกคงจะ ดีใจมากอ่ะ
เออลุงคะความจริง
งั้นก็ ดีใจด้วยนะครับ ไปเถอะ นี่เซน คุณคิดจะทำอะไรอ่ะเงินอ่ะยังอยากได้อยู่ไหมไหนเราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะเอาข้าวกล่องทั้งหมดเนี่ยไปส่งให้หัวหน้า เราเสียเงินแค่20แต่ได้ 2,000 มันไม่ดีตรงไหน
มันก็ดีนะแต่ว่า
ไม่ต้องมาแต่
เงินที่ขายได้ทั้งหมด กับเงินในบัญชีอีก 4,400 บาท จะได้มีเงินซื้อตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆให้ตัวเล็กมันสักที
ลุง เป็นไงบ้างสบายดีไหม นี่ หนูซื้อขนมมาฝากด้วยนะ ขนมที่ลุงชอบอ่ะ อ้าวลุง เราทำหน้าเศร้าอะไรขนาดนี้ล่ะ เป็นอะไร โดนหวยกินเหรอ หรือว่าโดนสาวทิ้ง แน่ ลุง หนูจะรับปริญญาวันมะรืนนี้แล้วนะ ร่าเริงหน่อยสิ
คือว่า พิมพ์ ของขวัญวันรับปริญญาของเองอะ ลุงคงไม่มีอะไรให้แล้วนะ มันมีลูกค้าประจำอยู่2 คน ทุกครั้งที่มาซื้อ เขาจะชอบโอนเงินให้ พอลุงเอาบัญชีไปเบิกที่ธนาคาร เงินมันมีแค่เนี้ย
หืม ลุงพรุ่งนี้หนูจะไปเฝ้าร้านเอง เล่นผิดคนละ รับอะไรดีคะ
อ้าว แล้ววันนี้ตาแก่ไปไหนแล้วอ่ะ
อ๋อ คุณลุงเหรอคะ พวกพี่คงเป็นลูกค้าประจำสินะ คือว่าวันนี้ลุงไม่อยู่อะค่ะ หนูก็เลยมาเฝ้าร้านแทน แต่ว่าเมนูเหมือนเดิม ราคาเท่าเดิม พี่สั่งมาได้เลยค่ะ
งั้นเอามา2 กล่อง
2 กล่อง80 บาทค่ะ
โอนไปแล้วนะ
เดี๋ยว
ว่าไงอีกอ่ะ เฮ้ยน้อง นี่มันหมายความว่ายังไงอ่ะ
ก็พี่จ่ายแค่เนี้ย พี่ก็เอาไปแค่เนี้ยแหละ แล้วหนูก็รู้ด้วยว่าเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกพี่ทำแบบนี้
อย่ามากล่าวหากันไว้พ่อยนะ ไหนล่ะหลักฐานแล้วรู้ได้ยังไงว่าพี่ทำมาหลายครั้ง
นี่ไงหลักฐาน เนี่ยชื่อพี่ใช่ไหม ยังจะกล้าโกหกอีกเหรอ พี่มาซื้อข้าวร้านลุง30 ครั้งพี่จ่ายแค่ครั้งละ10 บาท โกงเงินไปครั้งละ70 บาทรวมเป็นเงินทั้งหมด 2,100 บาท แล้วครั้งล่าสุด พี่ซื้อไป50 กล่อง คิดเป็นเงิน 2,000 บาท แต่พี่จ่ายมาแค่20 บาท รวมเป็นเงินต้องชดใช้ทั้งหมด 4,000 กับ 80 บาท คนเรานี่ก็ทำกันได้นะเห็นคนแก่ใจดีหน่อยไม่ได้ แบบนี้เอาเปรียบกันชัดๆพี่ทำอย่างเงี้ยถามหน่อยเหอะไม่ละอายใจกันบ้างเหรอ
น้อง พี่ขอโทษนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจให้ลุงเขาลำบากอะ แต่ช่วงเนี้ยข้าวก็ยากหมากก็แพง พวกพี่แค่ หาวิธีประหยัดเงินแค่นั้น
พี่ แล้วพี่เดือดร้อนอยู่คนเดียวเหรอ พี่รู้แบบนี้แล้วอะแทนที่จะเห็นใจคนอื่นแต่กลับมาเอาเปรียบกัน ถึงเงินมันจะไม่ได้มากนะพี่แต่ทำแบบเนี้ยมันผิดกฎหมาย มันเข้าข่ายฉ้อโกงรู้ไหม
น้องพี่ขอโทษจริงๆนะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวทุกบาททุกสตางค์อ่ะพี่จะชดใช้ให้หมดเลย แต่อย่าเอาเรื่องพวกพี่เลยนะ
ใช่เดี๋ยวเรื่องพวกเราเลยนะ เดี๋ยวพวกพี่ชดใช้ให้
ก่อนอื่นเลยนะ พวกพี่ต้องโอนเงินคืนลุงหนูให้ครบทุกบาท แล้วจากนั้นอะก็แล้วแต่ลุงหนูละกัน ว่าจะเอาไงกับพี่ จะปล่อยพี่ไป หรือจะจับพวกพี่เข้าคุก
เออ ลุงครับ พวกเราขอโทษจริงๆนะครับที่ทำแบบนี้ ผมโอนเงินไปให้ลุงทุกบาทแล้วนะครับ นี่ครับ
คือพวกหนูคิดน้อยไปหน่อยอะค่ะ คิดถึงตัวเองแต่ไม่ได้คิดถึงคนอื่นเลย ทีนี้พวกหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
เออเออเออ จริงๆแล้วอ่ะลุงอ่ะ ก็เอ็นดูพวกเองอ่ะเหมือนลูกเหมือนหลานคนหนึ่ง แต่ว่าช่างเหอะ คนเราอ่ะนะมันผิดพลาดกันได้ แต่ทีหลังอ่ะ อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกเข้าใจไหม
ค่ะลุง เดี๋ยวทีนี้อ่ะถ้าบริษัทเราจัดงานอ่ะ หนูจะแนะนำหัวหน้าให้มาอุดหนุนลุงนะคะ
แบบไม่มุบมิบเงินเลยครับ
เอาเถอะเอาเถอะ ครั้งเนี้ย ลุงให้อภัย แต่พวกเองอ่ะจงจำไว้เลยนะ ถ้าใครเขาดีกับพวกเอง พวกเองต้องดีตอบ ไม่ใช่พวกเองไปเอาเปรียบเขา พิมพ์ ทีเนี้ย ลุงมีเงินซื้อของขวัญให้เองแล้วนะ เองจะได้ไม่อายเพื่อน เอาตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆที่แกอยากได้เลยนะ
ลุง หนูไม่อยากได้แล้ว ตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ พ่อกับแม่ก็ทิ้งหนูไป ก็มีแต่ลุงเนี่ยแหละ ที่คอยอยู่ข้างๆหนู คอยบอกคอยสอน จนหนูเรียนจบ ของขวัญที่หนูอยากได้ที่สุดอ่ะ ก็คือการเห็นลุงมีความสุขนะ ลุงเก็บเงินไว้เถอะ เอาไว้ซื้อของที่ลุงอยากได้ ตอนนี้หนูเรียนจบแล้ว บริษัทที่หนูไปฝึกงาน เขาก็รับหนูเข้าทำงานแล้วนะลุง ต่อไปนี้อะ หนูจะดูแลลุงเองนะ